สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Strike Team Online นะครับทำไมถึงมาอัปเดตข่าวสารเกมนี้นะครับคือตอนนี้ในส่วนของ Strike Team Online นะครับกำลังพัฒนาแนวเกมที่ชื่อว่า CQB นะครับจริงๆเป็นโหมดแยกของตัวเกมนะครับจะชื่อว่า CQ Area นะครับนะก็คือตัวเกมจะมีรูปแบบการเล่นเหมือน Rainbow Six Area F2 นะครับที่อยู่ระหว่างพัฒนานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวโหมดให้ดูนะแต่ว่านะตอนนี้รู้สึกว่าจะยังเล่นไม่ได้นะครับในส่วนของแนวเกม CQB นะครับย่อมาจากClose Quarter Battle นะครับเป็นกลยุทธ์การโจมตีรูปแบบหนึ่งนะครับนะที่เกิดขึ้นในการต่อสู้ระยะประชิด หรือว่าในสถานที่เล็กๆ หรือในห้องเล็กๆ อะไรประมาณนี้นะครับผมสรุปมาให้ฟังแบบคร่าวๆเนาะ ส่วนตัวเกมนี้นะครับStrike Team Online ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะตัวเกมค่อนข้างกินสเปคมือถือนะครับตอนที่เราเข้าเกมครั้งแรกครับ มันจะมีให้เลือก Google Play Store แล้วก็ Facebook แล้วก็ในส่วนของระบบล็อกอินปุ่มล่างใช่ไหมครับในส่วนของ Play Store จะไม่สามารถใช้ได้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับไม่สามารถใช้ได้เนาะโอเคแต่ทีนี้เรามาดูตัวละครก่อนนะครับตัวละครก็จะมีในส่วนของ Defense นะครับDefense นะครับแล้วก็ Attack เนาะที่เป็นฝ่ายบุกนะอันนี้ฝ่ายตั้งรับนะครับก็เหมือนในส่วนของพวก Area F2 อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแค่คร่าวๆนะคือระบบนะตอนนี้มันยังเล่นอะไรไม่ได้มากนี่ครับในเกมนี้มีหลายโหมดนะมีพวก team deathmatch มีโหมดวางระเบิดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจในคลิปนี้ก็คือในส่วนของแนว CQB นะครับอย่างที่บอกไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับเนี่ยจริงๆก็มีตัวละครที่ เห็นปะแต่ละตัวก็จะมีปืนเฉพาะตัวที่แบบแตกต่างกันไปนะครับ นี่ โอเคมีปืนแตกต่างกันเนาะรู้สึกว่าจะมี skill ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ฝั่งโจมตีเนาะ นี่ครับมีระเบิด มีวิทยุ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะในส่วนของโหมดเกมครับคือตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้มากนะครับ คือเอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับใครที่แบบอยากหาแนว CQB นะครับนะอีกแนวหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเฉยๆนะ อ่ะโอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโหมดกันนะครับก็คือให้เราแตะที่สีฟ้าตรงนี้นะครับเราเข้ามาแล้วกดที่ host นี่โหมดจะชื่อว่า CQ Area นะครับนะผมคงออกเสียงถูกนะ ตัวนี้ครับเราสามารถ fix player 2 คน 4 คน 6 คน 8 คนถึง 10 คนนะครับตั้งแต่2ถึง10นะครับเป็นเลขคู่หมดเลยเนาะ จำนวนเวลาอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถตั้งได้ตั้งแต่รอบละ3นาที5นาที10นาทีอะไรแบบนี้นะครับ คือตอนนี้มันมีแค่ map เดียวนะครับตัวโหมดยังอยู่ระหว่างพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเข้าไปดูได้นิดหน่อยนะครับไม่สามารถกดเริ่มเกมได้เพราะว่าผมลองเอามือถือ2เครื่องมาต่อกันแล้วนะครับกดเริ่มเกมปุ๊บมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่สามารถทำอะไรได้เนาะจำนวนรอบก็มี3รอบ5รอบ7รอบแล้วก็9รอบนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตัวโหมดนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่านะตอนนี้รู้สึกว่ามันจะยังไม่สามารถเล่นได้นะครับผมลองและลองให้ผู้เล่นอื่นเข้ามาด้วยนะครับไม่สามารถเล่นได้เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับมันจะสามารถเลือกจุดเกิดได้ ในส่วนของเกมนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับสไตล์ Rainbow Six นะมันจะสามารถเลือกจุดเกิดได้ เช่นถ้าสมมติว่าผมมาเกิดตรงนี้นะครับ เรากด confirm นะครับ ตรงนั้นก็จะมีการเลือกตัวละครนะครับ ถ้าเรามีนะ ด้านขวาตรงนี้นะ ทีนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เราสามารถเปลี่ยนปืนต่างๆได้ ถ้าสมมติว่าเรามีปืนนะครับ เกมนี้น่าจะผ่านหูผ่านตาเพื่อนกันมาบ้างแล้วนะครับ คือเขากำลังพัฒนาอยู่เห็นมีข่าวว่าจะปล่อยภายในเดือนนี้มั้ง ที่มันสมบูรณ์กว่านี้นะครับ อันนี้มาอัปเดตให้ฟังกันเฉยๆนะครับ เนี่ยอันนี้ในคลิปนี้ผมเล่นจริงๆนะครับ เนี่ยเราสามารถยิงในส่วนของ ตัวกำแพงแบบนี้ได้นะครับ สามารถวางกำแพงกั้น แบบนี้ได้นะครับ คือ แน่นอนนะครับ มันเป็นแนว Rainbow Six มันจะโดนอีกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ คือถ้ามันไม่ดังน่าจะไม่โดนนะครับ หรือมันจะโดน อันนี้ก็ไม่รู้อีกแหละ โอเค มันยังไม่เสร็จนะครับ เราก็สามารถเอาวางได้ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วตัวที่เป็นฝ่าย Defense สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กล้องวงจรปิดนะครับ กลางจอด้านล่าง เห็นไหม เห็นกล้องวงจรปิดกลางจอด้านล่างใช่ไหมครับ นี่ กดปุ๊บ เราจะสามารถ ดูกล้องวงจรปิดสถานที่ด้านนอกได้นะครับ ว่ามีใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง นี่ครับ เห็นไหม เฮ้ย มันค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ผมบอกเลย นี่ แล้วจุดหนึ่งที่ผมชอบเกมนี้เวลาวิ่งนะครับ มันจะมีคำสั่งขึ้นมาตรงนี้ด้านขวามือของปืนนะครับ เวลาเราวิ่งปุ๊บ เรากดปุ๊บ มันจะยกปืนแล้วขึ้นแล้วก็วิ่งนะครับ เนี่ย เห็นปะแล้วมันโคตรเร็วเลย มันจะเร็วชั่วขณะหนึ่งนะครับ พวกประตูอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถกั้น ได้นะครับ ยิงให้พัง เห็นไหม คือหลายๆอย่างกำลังพัฒนาอยู่นะครับ จริงๆอยากจะเล่นฝ่ายที่เป็น Attack ที่เป็นฝ่ายโจมตีด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถเล่นได้ <laughs> มันให้เราเล่นแค่ฝ่ายป้องกันนะครับ ก็เลยทำอะไรให้ดูเยอะไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นสถานที่นะครับ ในห้องปฏิบัติการต่างๆเนาะ ไอตัวที่เราจะปล้นยังรู้สึกว่ายังไม่มีเลยนะ เนี่ย เกมนี้สามารถปีนป่ายอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองปีนอะไรให้ดูนะครับ แต่ยังไม่มีระบบสลิงในส่วนของตัวที่เป็น Defense นะครับ แต่ตัวที่แบบเป็นฐานที่แบบ ฝ่ายบุกอะครับ เขาจะมีสลิงด้วยนะ เนี่ยระบบกระโดดปีนป่ายแบบนี้ก็มีนะครับ คือภาพของเกมนี้ของค่ายนี้เอาง่ายๆนะมันจะค่อนข้างมืดนะครับ อันนี้บอกกันตรงๆนะ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้แต่ละตัวรู้สึกจะมี skill นะครับ อย่างเช่นตัวของผมเนี่ยมันจะมี skill heal เรากดปุ๊บมันจะทำการ heal ตัวละครนะครับ แล้วก็รอ cooldown skill ก็จะ สามารถใช้ได้ใหม่นะครับ เห็นปะมันกำลังโหลด cooldown อยู่ ถามว่าสามารถออกข้างนอกได้ไหม สามารถออกข้างนอกได้นะครับ คือแต่ณตอนนี้รอคนเข้ามาในห้องอ่ะ มันก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ มันจะ ready ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ แล้วก็ไอสถานที่แดงๆตรงนี้ที่เป็น map แดงๆอันนี้ผมมาให้ดูกันเนาะ จริงๆมีคำสั่งนี่ครับ เอียงแบบนี้ด้วยนะเนี่ยที่เป็นจุด mark แดงแบบนี้เราไม่สามารถออกได้ เนี่ยมีผู้เล่นเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวลองกด confirm นะครับแล้วก็เดี๋ยวระบบมันจะนับถอยหลังนะครับแล้วมันก็จะไม่สามารถเล่นได้แล้วมันก็จะดีดออกจากห้อง พอเข้าใจไหมเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ test ให้ดูนะ เนี่ย มันไม่ดีดออกจากห้องดิมันคือมันจะนิ่งไปเลยอะ เนี่ยคือมันค้างแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ลองเข้ามา4คนก็แล้วนะครับ2คนก็แล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับคือรอตัวเกม แนว Rainbow Six พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะอย่างที่บอกไปนะคือตอนนี้มันยังเล่นไม่ได้ตัวโหมดนะจริงๆตัวเกมมีหลายโหมดนะครับมีหลายโหมดอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับนี่ กด browse ดูก็ได้นะครับว่าตอนนี้เขาเล่นโหมดอะไรอยู่จะสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่ ไอ้โหมด Rainbow Six อะจะมีคนลองนะแต่ มันเล่นไม่ได้ เนี่ยสมมติผมจอยเข้ามาแล้ว confirm ครับ เนี่ยเห็นปะคือมันจะเป็นแบบนี้ทุกห้องเลยนะครับ คือไม่ว่าจะเข้าห้องไหนนะ หาข้อมูลจากต่างชาติอะไรแบบนี้ก็ยังรู้สึกยังไม่มีใครที่สามารถ เล่นตรงนี้ได้นะครับก็ต้องรอ พัฒนาต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าสมมติว่าตัวเกมนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมแล้วปล่อยในส่วนของตัวเต็มมาให้เล่นแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากข้อมูลตัวเกมไว้เท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ